เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่ามันมีอะไรเหลือกินในตู้เย็นบ้าง โอ้ นี่พี่น้อง กล่องอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้หมูกระทะหมูหมักพี่น้อง ไหนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ โอเค นี่ วันนี้เราได้เมนูแล้วนะครับผม นี่ เป็นหมูกระทะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอีกรอบนึงนะครับผม มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมบักหำอาร์ตครับพี่น้อง นี่พี่น้อง วันนี้เรามีหมูกระทะพี่น้อง วันนี้หมูกระทะของแท้เลยป่ะเนี่ย นี่อันนี้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับผม ใส่กระทะเทฟลอน มันจังสิบ่ติดกระทะพี่น้อง ใส่น้ำก่อนใส่น้ำเพื่อสิบ่ให้กระทะมันไหม้พี่น้อง นี่แล้วก็ไข่ อันนี้เป็นไข่ไก่ ไข่ไก่แม่เราเห็ดแตก อืมน้ำจิ้ม ขาดบ่ได้น้ำจิ้ม เทใส่ถ้วยก่อนเลยน้ำจิ้มนี่ แค่นี้ก่อนพอ อืมจัดเลยพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง อันนี้หมูหมัก ใส่เตาแก๊ซปิ๊กนิกนะพี่น้อง อืมแค่นี้ก่อนพอเอาลงมาใส่จั่งซี้เลยพี่น้องนี่พอดีแล้ว โอ้กระทะกระไดพี่น้อง ขอจับพร้อมนะครับ ห้ามันหงวย <laughs> ยานมันหงวย ยานมันขวมเดี๋ยวไม่ได้กินพี่น้อง โอเค เพิ่มแก๊สจังหน่อย นี่ละ มื้อนี้มีแต่หมูแล้วพี่น้อง ไม่เน้นผัก เน้นแต่หมู นี่เนื้อแดงๆ ฉ่ำๆเนื้อกำลังตึงๆพี่น้อง อืม อืมนุ่มแห้งพี่น้อง อืม กินแบบบ้านๆเนี่ยพี่น้องต้องฝนตกบ้านเนี่ย โอ้ โอ้ฝนตกพี่น้อง อืม ใส่ไข่ก่อน เติมน้ำนิดหน่อยพี่น้อง ยานกระทะมันใหม่ โอ้ยมาเด้อพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันครับ เห็นลังคนเขาเอาเนี่ยพี่น้อง หมูจุ่มกับไข่ แล้วก็มาจุ่มกับน้ำจิ้ม อืม อืม ขอท่าพี่น้อง ถ้าได้ยินเสียงเสียงฝนรบกวนก็ต้องขออภัยนำด้วยครับผม กินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง อืม ได้ไข่มะเขือบหมูพี่น้อง มาเด้อกินน้ำกันครับ อืม อืม โอ้บ่อยากสิพาก หมูนุ่มแห้งพี่น้อง อืม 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 มามามากินน้ำกัน อืม โอ้ฟ้ามืดเร็วใช่ปะ มืดแล้วพี่น้อง ฝนตกอ่ะ อืม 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 มีปลาหมึกพร้อมมีหมูพร้อมพี่น้อง อืม เดี๋ยวขอตักใส่ก่อนนะครับ ตักยาก ไข่มันแตกแล้วไข่มันสุกแล้วพี่น้อง มันขีบยาก มาใส่ไม้เลยปะเนี่ย โอ้เสียงฝนแห้งพี่น้อง ถ้าเสียงฝนรบกวนก็ต้องขออภัยนำด้วยครับผม ใส่ไปเลยนี่ เกียร์เกียร์ให้มันกระจายพี่น้อง หมูติดกันพี่น้อง มามาพี่น้องกินน้ำกันครับ หมูมีผักเลยพี่น้อง มาปล่อยมันถิ่มไว้ยังสิละ อืมนี่นี่พี่น้อง ตะเกียบว่าใส่ใจแล้ว สอนสดเลยปะเนี่ย อือหือ ฮ้อนคือกันนะปะเนี่ย อือหือ โอ้หมูนุ่มแห้ง พอถือไข่นุ่มแห้งพี่น้อง อือหือ ว้าฮ้อนฮ้อนฮ้อน อื้อหือ นี่พี่น้อง อื้อหือ อ่า นี่น้ำจิ้มใส่อีกก้อนเด้อพี่น้อง อื้อหือ มามาพี่น้อง กินแบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆพี่น้อง เพิ่มแก๊สจักหน่อยพี่น้อง นี่ละ สุกซาโพด พอสุกเร็วก็กินบ่ทันนะ <laughs> พอสุกซาก็จมให้มันบ่เนี่ย จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บักหำอาร์ตนำเด้อครับผม เพื่อสิมีกำลังใจมาหาแนวมานั่งสู่พี่สู่น้องกินเด้อพี่น้อง คนให้มันสุกทั่วกันพี่น้อง คนไปใจเย็นๆ ใจเย็นๆแต่เร่งไฟ <laughs> อืม นี่ละบาดเนี่ย เนื้อสะดุ้ง นี่พี่น้อง จำน้ำจิ้มโอ้ อืม อื้อหือ อืมอืม อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแกก่อนลืม โอเค ยันงวยเลยนะพี่น้อง <laughs> กระดอกกระแดกอยู่ มา อื้อหือ อื้อหือ ฝนตกบ่แห้งพี่น้อง ฝนตกลิ่นๆแต่ตกเบิดมือ อื้อหือ โอ้เสียงแห้ง เสียงฝนแห้งแล้วเป็นไง บ่ส่งยานป่านเจ้าของนั่งกินตากฝนเนาะเป็นไง <laughs> โอ้อิ่มแล้วบัดเนี่ยพี่น้อง จังไดสำหรับคลิปนี้เอาไปเฮ็ดตามเอาไปเฮ็ดกินกินง่ายแห้งบัดเนี่ยพี่น้อง หาผักอิหยังมาห้อยก็ได้เอาน้ำมาใส่บัดเนี่ยแล้วก็หาหมูมาใส่บัดเนี่ยเฮ้ย คือจังหมูกระทะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บักหำอาร์ตผู้นี้นำด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จังไหนเลยบัดนี้